สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้เราจะพูดถึง ไม้ขนุนตายพราย โบราณสั่งนักสั่งหนาว่ามีอาถรรพ์ หนุนดวง หนุนชีวิต หนุนเงิน หนุนทอง มีดีในตัวเอง ไม้ขนุนตายพรายคือต้นขนุนที่ยืนต้นตาย เป็นไม้ที่มีเทพเทวดา ที่อาศัยสถิตอยู่ ตามที่เกจิอาจารย์ ผู้ที่มีวิชาอาคมท่านกล่าวไว้ว่า แต่ละต้น แต่ละกิ่งจะมีเทพไม่เหมือนกัน ถ้าต้นใดหมดอายุขัยแล้ว จะพลียืนต้นตาย เรียกว่าตายพาย ผู้รู้ต่างหามาไว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคล หรือนำมาบูชา เหมือนกับว่า ท่านมอบให้เรานำไปไว้บูชา บางคนนำไปทำเป็นลูกประคำ ทำด้ามมีด ฝักมีด ฝักดาบ แกะเป็นพระพุทธรูป แกะเป็นสิ่งต่างๆ เพื่อมานำไว้บูชา นำไปสร้างเป็นวัตถุมงคลต่างๆ เพื่อให้การช่วยเหลือแก่ผู้เดือดร้อน เป็นการสร้างบารมีอีกทางหนึ่งของเทพเทวดาทั้งหลาย ที่ได้เคยสถิตอยู่ต้นขนุนนั้นๆ เมื่อต้นขนุนตายแล้ว เทพท่านก็ยังสถิตอยู่บางส่วน เพื่อให้เรานำมาบูชา อีกส่วนหนึ่งท่านที่หมดอายุขัย ก็ไปเกิดอีกภพหนึ่งแล้ว ท่านไม่สามารถสร้างบุญได้ด้วยตนเอง ท่านจึงมอบไม้ขนุนที่พลียืนต้นตาย ให้แก่คนที่เข้าไปพบเจอ และได้นำไปบูชากราบไหว้ทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศล ให้เทพที่หมดอายุขัย ไม้ขนุนตายพราย ไม้ยืนต้นตายนี้ฤทธิ์จะแรงกว่า ที่ไม่ยืนต้นตาย ไม้ขนุนยืนต้นตายคือไม้ที่ท่านให้ ซึ่งคนที่ได้ไม้ไป เชื่อว่าท่านจะติดตามให้การช่วยเหลือจากอิทธิฤทธิ์เกื้อหนุนดังชื่อไม้ขนุนเลยทีเดียว แก่นขนุนตายพรายเป็นของดีวิเศษ ค้ำคูณ หนุนดวงชะตา นับว่าเป็นของที่หายากมากๆ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ